สวัสดีครับ สวนพี่ธงครัวน้องปุ๋มครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ ครับวันนี้พี่ธงอยู่ในสวนมะม่วงเบานะครับพี่ธงปลูกมะม่วงเบาไว้ที่เห็น ด้านหลังนี้นะครับ ก็มีอยู่สิบกว่าต้นด้วยกันครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่มะม่วงเบาเขา ผลิดอกออกผลนะครับ ตั้งแต่มกรากุมภามานะครับ วันนี้นะครับพี่ธงจะมาให้ความรู้นะครับเรื่อง แมลงศัตรูพืชของมะม่วงเบานะครับ ก็เป็นประสบการณ์ที่พี่ธงพบเจอด้วยตัวเองนะครับก็ เลยมาทำคลิป แชร์เป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวไปชมสวนมะม่วงเบาของพี่ธงกันก่อนครับแล้วก็จะ พูดให้ความรู้เกี่ยวกับ แมลงศัตรูพืชของมะม่วงเบาที่พี่ธงพบเจอด้วยครับ ตอนนี้มะม่วงเบาของพี่ธงก็ เริ่มติดลูกแล้วนะครับ มะม่วงเบาใต้นะครับ ก็ลูกก็จะใหญ่ เริ่มใหญ่เริ่มโตขึ้นครับ แต่บางบางช่อดอกก็จะ ไม่มีลูกนะครับเพราะว่าโดน เจ้าแมลงศัตรูพืชทำลายนะครับดูอย่าง ช่อนี้นะครับ ครับดอกก็จะหายไป เป็นบางกิ่งครับ มะม่วงเบาเขาจะออกลูกเป็นพวงนะครับในช่อดอกหนึ่งก็จะมี หลายลูกนะครับถ้าเกิดว่า ไม่โดนรบกวนจากแมลงก็ จะติดลูกเยอะมากนะครับในหนึ่งช่อดอก เห็นไหมครับ อันนี้ช่อล่างๆ ก็ ติดลูกเยอะมากครับ อ่ามาเจอแมลงศัตรูพืชพอดีครับ เห็นไหมครับ กำลังจับคู่กันแล้วก็ กัดแทะ ดอกมะม่วงเบาของพี่ธงอยู่เลยครับ เห็นไหมครับมีสองคู่ ตัวสีเหลืองๆเขียวๆนี่แหละครับ คือศัตรูพืชที่สำคัญของ มะม่วงเบาในสวนพี่ธงครับ กำลังกัดกินกันเพลินเลยครับ พบเห็นก็ต้อง เอ่อรีบ กำจัดนะครับ ร่วงมาแล้วคู่หนึ่ง เขาจะรีบคานหนีนะครับ ก็เอาไปกำจัดทำลายทิ้งครับ มาดูช่อนี้กันครับ มะม่วงช่อนี้เหลืออยู่ สองลูก ครับ ดอกโดน กัดกินโดนทำลายไปหมดครับ เหลือติดลูกอยู่สองลูก แล้วก็สองลูกนี้ก็จะมีรอยจุด จุดดำๆที่ ผิวของมะม่วงนะครับ ก็เนื่องจากโดน แมลงกัดแทะนะครับ มาดูช่ออื่นกันบ้าง ช่อนี้ก็ ติดลูกพอสมควรครับ แต่ว่าช่วง ช่วงปลายยอดก็โดนแมลงกัดกินไปหมดครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ปลายช่อก็โดนแมลงกัดกินไป ผลผลิตเราจะได้น้อยนะครับ ถ้าโดนแมลงทำลาย มาดูดอกมะม่วงช่อนี้กันครับ ดอกม่วงมะม่วงเบา หายเกลี้ยงเลยครับ ไม่มี ดอกไม่มีติดลูกให้เห็นเลยครับ โดนกัดกินหมดครับ แมลงศัตรูพืชของมะม่วงเบาที่เห็นที่สวนพี่ธงนี้ มีชื่อเรียกว่าแมลงค่อมทองนะครับ หรือ แมลงช้าง ตามพื้นถิ่นอีสานที่แถวนี้เขาเรียกกันจะเรียกว่าแมลงช้างนะครับ ถ้าบ้านพี่ธงทางใต้ก็จะเรียกว่าแมลงค่อมนะครับ หรือแมลงค่อมทอง ครับ แมลงค่อมทองเป็นด้วงงวงชนิดหนึ่งนะครับ มีหกขา อันนี้จะเป็นข้อมูลวิชาการนะครับ ครับ มีปีกแข็งนะครับ ลักษณะส่วนหลังจะ นูนโค้งงอ คล้ายๆกับหลังค่อมนะครับ พบทั่วไปอยู่เป็นคู่ๆ หรือรวมกันเป็นกลุ่มอยู่ใต้ทรงพุ่มของ ลำต้นนะครับ ของต้นมะม่วง สีมีหลายสีนะครับ ขึ้นอยู่กับว่า เขาอยู่ที่ชนิดใบของพืชนั้นๆนะครับ อย่างถ้าอยู่กับ มะม่วงเบาก็ ใบออกสีเขียวๆตัวแมลงค่อมทองก็จะพบเป็นสีเขียวๆนะครับ ตัวเมียนะครับ ตัวเมียจะ มีลักษณะของลำตัวจะโตกว่าตัวผู้ ครับ จะวางไข่ในดินครับ ตัวเมียวางไข่ได้ เยอะทีเดียวครับ สี่สิบถึงเป็นร้อยฟองนะครับ ไข่นะครับมีลักษณะกลมรี ผิวเรียบ เป็นมันสีขาวครีม ครับระยะไข่ เจ็ดวันด้วยกันครับ แล้วก็จากไข่ก็จะพัฒนาเป็นระยะตัวหนอน ระยะตัวหนอนก็ ยี่สิบสองถึงสามสิบเจ็ดวัน แล้วก็จากนั้นก็จะเป็น ระยะดักแด้ครับประมาณ สิบถึงสิบห้า วัน เพศผู้นะครับจะมีอายุ สองถึงแปด เดือน ส่วนเพศมีเพศเมียนะครับจะมีอายุ สี่ถึงสิบสอง เดือน จะเห็นว่าเขา อายุยาวนานมากนะครับเป็นแปดเดือนถึงปีเลยนะครับ การทำลายนะครับลักษณะการทำลายของแมลงศัตรูพืชชนิดนี้ ครับถ้าเป็นระยะตัวหนอนก็จะกัดกินรากพืชนะครับ เมื่อเป็นตัวเต็มวัยแล้วก็จะกัดกินเนื้อเยื่อที่เจริญของพืช เช่นรากอ่อน ตากิ่ง ตาดอก ต้นอ่อนใบอ่อน แล้วก็ใบแก่ก็กินนะครับ เป็นศัตรูพืช มากมายนะครับ อย่างเช่นนะครับก็มะม่วงมะม่วงเบาที่สวนพี่ธงนะครับลำไย เงาะ ส้มเขียวหวาน ส้มโอและยังมีอื่นๆอีกพืชอีกหลายชนิดครับก็เป็น ศัตรูพืชของพืชหลายชนิดมากครับ แมลงค่อมทองนะครับตัวเต็มวัยจะชอบอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม เข้าทำลายพืช ทำให้พืชเกิดการชะงักการเจริญเติบโต ชอบอาศัยอยู่ตามใต้ใบครับ เคลื่อนที่ช้า ไม่ว่องไวครับ เมื่อถูกรบกวนนะครับเขาจะทิ้งตัวดิ่งลงพื้น แล้วก็ห่อตัวแล้วก็หยุดเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็ยังพบว่าแมลงค่อมทองยังเข้า ทำลายพืชป่าอีกหลายชนิดด้วยนะครับอย่างที่สวนพี่ธงก็จะมีปลูก ต้นสักไว้ช่วงที่ว่าต้นสักเขาผลิใบแตกยอดอ่อนขึ้นมาเนี่ย ช่วงนั้นก็จะมีแมลงค่อมทองมากัดกินใบอ่อนนะครับ ใบของมะม่วงเบาถ้าเป็นใบแก่ ถ้าเกิดว่าเจ้าแมลงค่อมทองนี้ไปกัดกินแล้วเขาเขาไม่ได้กัดกินทั้งหมดคือกัดกินเป็นบางส่วน ก็จะมี ลักษณะเป็นจุดดำๆคล้ายๆเป็นหูดขึ้นมาด้วยนะครับอันนี้ที่พี่ธงพบเจอแล้วก็สังเกตที่ต้นมะม่วงเบาของพี่ธงครับ วิธีการป้องกันและกำจัดครับ ครับ อันนี้ทางนักวิชาการเขาให้แนวทางมาดังนี้นะครับ หนึ่งนะครับ จับตัวเต็มวัยนะครับ ที่บินมาเกาะตามต้นของต้นมะม่วงเราเนี่ย โดย ใช้สวิงรองใต้กิ่งใต้ใบนะครับแล้วก็เขย่ากิ่ง ให้ ตัวแมลงค่อมมันตกลงมาในสวิงนะครับก็ เมื่อกี้ได้พูดไปแล้วนะครับว่าถ้าเขาโดนรบกวนเนี่ยเขาจะทิ้งตัวดิ่งลงพื้นเราก็เอาสวิงมารองไว้ครับ ครับจากนั้นก็ เอาแมลงค่อมที่ได้ในสวิงนะครับไปทำลายทิ้งครับ สองนะครับถ้าพบว่า ระบาดรุนแรงนะครับมีเยอะมาก ก็กำจัดโดยวิธีที่หนึ่งไม่ไหว ก็แนะนำให้ใช้สารเคมีช่วยครับ ครับสำหรับที่สวนพี่ธงก็ต้นมะม่วงมีอยู่สิบกว่าต้นสิบเอ็ด สิบสองต้นก็ พี่ธงจะใช้วิธีแรกครับแต่ไม่ถึงกับใช้สวิงมามาลองนะครับก็ จับทีละตัวสองตัวเนี่ยครับไปทำลายทิ้ง ครับก็ค่อยๆทำไปครับ ไม่งั้นผลผลิตของเราก็จะไม่ได้เลยนะครับโดนแมลงทำลายหมด มะม่วงแตกยอดออกดอกมาก็โดนเจ้าแมงค่อมแมงช้างนี้มากัดกิน ดอกทำให้ช่อดอกเหี่ยวแห้ง ครับไม่ติดลูก ไม่ติดผล ครับก็ ต้องช่วงนี้ต้องหมั่นเดินดูแล้วก็ทำลาย เจ้าตัวแมลงค่อมทองแมลงช้าง ครับข้อมูลวิชาการก็มีประมาณนี้ครับครับขอบคุณที่มาของข้อมูลครับก็พี่ธงได้ข้อมูลจากกลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ครับก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่อง แมลงศัตรูพืชของมะม่วงเบากันแล้วนะครับ ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านนำไปใช้ไปปฏิบัติได้นะครับ ฝากติดตามนะครับสวนพี่ธงครัวน้องปุ๋มกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พี่ธงด้วยนะครับ แล้วจะทำคลิปดีๆมานำเสนอใหม่ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ